วิธีทำงบประมาณการซื้อที่คุณก็ทำได้เลยตอนนี้ 1 ให้คุณแตก BOQ หรือแตกสูตรการผลิตของตัวสินค้าที่คุณซื้อมาให้มันเห็นเป็น Material 1 2 3 4 ที่มันประกอบเป็นตัวสินค้าที่คุณผลิตขายนั้นน่ะ คุณยกตัวอย่างอย่างรองเท้าอย่างเงี้ย เป็นหนังโคฟอกสำเร็จรูป คุณก็ต้องแตกมาว่ารองเท้ามีส่วนประกอบอะไร อันนั้นคือสูตรการผลิตเนาะถ้าเป็นรองเท้า อย่างเช่นมีหนังโคฟอกสำเร็จรูป มีด้าย มีกาว มีฐานรองเท้า อันนี้คือเป็น material ที่ประกอบเป็นรองเท้าเนี่ยแหละค่ะ คุณต้องถอด material แบบนี้ออกมา เขาเรียกว่าถอดสูตรการผลิตเนาะ ถ้าเป็นพวกการสร้าง พวกนี้จะเป็น BOQ ถอดออกมาอย่างบ้านนั่นก็พวกเสาเข็มกี่ต้น หลังคาแผ่นหลังคากี่ชิ้นกระเบื้อง พวกนี้ค่ะ ประตูกี่บาน ปูนกี่ถุงเนี่ยคือการถอดออกมาเพื่อให้เห็น material ที่ใช้แล้ว 2 คุณก็ต้องกำหนดปริมาณของ material พวกนั้นที่ผลิตเป็นตัวสินค้า 1 ชิ้น อย่างรองเท้าเราเนี่ยจะผลิตเป็นสินค้า 1 ชิ้นใช่ป่ะ หนังโคฟอก 10 square เมตร ครูยกตัวอย่างนะ แล้วก็กาว 1 สายรองเท้า 1 เมตร อันนี้คือปริมาณ คุณแตก สูตรการผลิตออกมาเห็นเป็น material แล้ว แล้วก็เอาปริมาณใส่เข้าไปในนั้น จะ ยกตุ๊กตามาแค่1ตัวสินค้าที่คุณทำ เอาแค่ 1 ตัวสินค้า แล้วคุณจะสั่งเท่าไหร่ ค่อยเอา 1 ตัวสินค้าคูณด้วยราคา ก็จะเห็นปริมาณ อ่ะคุณยกตัวอย่าง คุณได้ material ที่เป็น BOM เป็นสูตรการผลิตของรองเท้ามาแล้ว โอเค มี 10 รายการที่เป็น material รายการ แล้วก็มีปริมาณของรายการพวกนั้นที่ใส่อยู่ แล้วอันที่ 3 ให้คุณไปหาราคาของแต่ละ material นั้นมาใส่ ก็ทำเป็น Excel ง่ายๆเนาะ มี 10 รายการก็ใส่ในช่อง Excel เป็น 10 รายการ แล้วก็ปริมาณ อันนี้ 10 เมตร อันนี้ 1 ชิ้น อันนี้ 5 ชิ้น อันนี้ 1 ลิตร อะไรก็ว่าไปหน่วยเป็นอะไรก็ใส่ แล้วเอาราคามาหยอด พอต่อมาให้คุณเอาปริมาณกับราคานั้นคูณกัน คูณกันเสร็จแต่ละ material ที่มี 10 รายการนั้น คูณกันเสร็จ คุณก็เอาไอ้ทั้ง 10 รายการนั้นมาบวกกัน คุณก็จะเห็นต้นทุนของสินค้า 1 รายการแล้ว ว่าเฮ้ยไอ้สินค้า1ชิ้นของคุณเนี่ยต้นทุนมันเท่าไหร่ อ๋อ ต้นทุนมัน 1,000 บาทต่อ 1 ชิ้นว่ะ นี่คือต้นทุน ตรงนี้ได้ อันนี้คือคุณกำหนดงบประมาณการซื้อเนาะว่าเท่านี้ แล้วจัดซื้อเราก็จะมองย่อยเข้าไปในนั้น ใน material ที่แตกออกมาเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย material ตัวนี้หนังโคฟอกสำเร็จรูปใน 1 ชิ้นมันใช้ 10 square เมตร สมมติ แล้วฉันจะผลิต เดือนเนี่ยประมาณ1,000คู่ เราก็ต้องเอาไอ้10ชิ้นไอ้10 square เมตรคูณ 1,000 คู่ ก็จะได้ปริมาณที่เราซื้อ อันนี้เรามาประมาณการซื้อได้ด้วย เราจะทำแผนการซื้อแบบนี้มันต้องคุยกับหลายฝ่ายเนาะอาจจะเป็นฝ่ายขายฝ่ายผลิตมาคุยกัน มันไม่ใช่แค่จัดซื้อทำอย่างเดียว จัดซื้ออาจจะทำการบ้านเองก่อน แล้วก็ไปคุยว่าเฮ้ยฉันจะเซิร์ฟแบบนี้ซื้อแบบนี้คุณโอเคไหม เพราะว่าเราซื้อมาแล้วถ้าไม่ได้เอาไปผลิตเนี่ยโอ้โหต้นทุนจมน่าดู ดังนั้น เราวิเคราะห์แบบนี้ได้ เราทำต้นทุนของเราเองขึ้นมาก่อนได้ แต่ตอนที่เราจะไปวางแผนซื้อจริงๆ เราต้องคุยกับทีมคุยกับคนที่ใช้ของว่าเฮ้ยมันตามนี้ไหม แล้วจัดซื้อเราอะตรงที่หาราคาไป match เข้ากับตัว material ที่เป็น BOM ที่เป็นสูตรการผลิตแต่ละตัวก็สำคัญนะ จัดซื้อก็ต้องหาซัพพลายเออร์ไว้ในมือเยอะๆ อย่างที่ครูบอกดูว่าเจ้าไหนที่มันขายสินค้าตรงนี้กับเรา แต่ถ้าจะทำต้นทุน หมายถึงถ้าจะลด cost save cost ให้บริษัทเราต้องเลือกเจ้า ที่เขาเห็นเราเป็นเจ้าใหญ่ แล้วเราก็เห็นเขาเป็นเจ้าใหญ่เช่นกัน มันต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือการบริหารงานมาช่วยนะ มันถึงจะทำ cost saving ได้ตอบโจทย์ คุณไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างนะ ในคอร์สนั้นครูสอน การควบคุมต้นทุน การวางระบบในจัดซื้อ การวางแผน การวางกลยุทธ์ในนั้นเต็มสูบเลย แต่ถ้าคุณจะเอาเรื่องการวางกลยุทธ์ในจัดซื้ออย่างเดียว ควบคุมต้นทุนแค่นั้น คุณไปเรียนในคอร์สควบคุมต้นทุน งานจัดซื้อไปเรียนเอาคอร์สเดียวคอร์สนั้นก็ได้ ทักไปค่ะ เดี๋ยวครูให้ช่องทางการติดต่อครู ทักไปครูอยากได้อันเนี้ย เพราะเครื่องมือพวกเนี้ยมันช่วยให้คุณทำงานง่ายกระชับสั้น ไม่หลงทิศหลงทางเนาะ ในตรงเนี้ยครูบอกคุณว่าคุณทำได้เลย แต่คุณก็ต้องแตก BOM แตก BOQ ออกมาให้ได้ว่าสินค้าที่คุณผลิตต่อหนึ่งรายการนั้นหนึ่งตัวนั้นหนึ่งชิ้นนั้นอะมีส่วนประกอบส่วนผสมอะไรแตกออกมาเสร็จ แล้วก็กำหนดปริมาณแล้วก็หาราคามาใส่ แล้วก็เอาปริมาณกับราคาคูณกัน คุณก็จะเห็นต้นทุนของ 1 สินค้าแล้วว่าต้นทุนมันเท่าไหร่ และจัดซื้อก็มองลึกลงไปก็คือในตัว material แต่ละลายที่เราแตกออกมาว่าเฮ้ยจำนวนเนี้ยมันเท่านี้แล้วราคาที่หามาเท่านี้เอาปริมาณที่มันเยอะที่สุด หมายถึงแต่ละหนึ่งตัวสินค้ามันจะมีmain material อยู่ 2-3 อันในนั้น เอาไอ้ตัวนั้นมาดูก่อน แล้วไปหาราคามา แล้วก็สานสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ซะ ดูให้มันถูกคู่ถูกเจ้า คุณจะได้ทำ cost saving ได้ มันไม่ใช่แค่ลดราคาอย่างเดียวนะทำพวกดูซัพพลายเออร์ถูกคู่ มันช่วยให้คุณทำงานง่ายด้วย คุยกันง่ายด้วย บริการหลังการขายอะไรก็ยอดเยี่ยมด้วย ครูขอให้คุณเป็นคนที่เรียนรู้และการพัฒนาตัวเอง เอาสิ่งที่รู้ไปช่วยตัวเองและช่วยบริษัททำให้ตัวเองเติบโตทั้งเงินในกระเป๋า แล้วก็จิตวิญญาณของตัวคุณเนาะเงินในกระเป๋าเติบโตคุณก็ขยายในส่วนอื่นได้ง่าย ครูขอให้คุณโชคดีเสมอๆจากใจ Kruthanya ค่ะ